สวัสดีครับนะครับ ก็มาชมบรรยากาศตอนเย็นนะฮะ ไลฟ์สดไม่ได้นะครับไลฟ์สดได้สิบ ถึงสิบห้านาทีเนี่ย เครื่องจะดับนะครับเพราะว่า อากาศร้อนมากนะครับ ปลายดอยนะฮะ ครับตอนนี้ก็พนักงานนะครับทำ ซ่อมแซมคอกช้างนะครับ ขอบพระคุณนะครับสำพี่ชนตินาถนะครับที่ มอบเงินให้หนึ่งร้อยบาทที่ได้ซื้อน้ำนะครับ เอ็ม ร้อยสปอนเซอร์นะครับ พลายจอนนี่นะครับ ตกมันอยู่นะครับ อาการตกมันนะครับ เข้าใกล้ก็ไม่ค่อยได้นะครับ แล้วก็แม่กำแพงนะครับ เดี๋ยวพาไปชม พลายก้านกล้วยนะครับตกมันอยู่เหมือนกันครับ เนี่ยตกมันนะครับ ดูตรงรูขมับนะครับจะขยาย ระหว่างตากับหูนะฮะ จะเห็นได้ชัดนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับจะเห็นเป็นรูได้ชัดเลยระหว่าง ตานะครับตาระหว่างตากับหู จะเป็นรูต่อมน้ำมันที่ขับน้ำมันนะครับออกมานะครับแล้วก็ตรงอวัยวะเพศ นะครับ นี่ครับ บางท่านถามนะครับว่าที่นี่นะนะครับอนุรักษ์ช้างยังไงนะครับ อ่า เริ่มต้นนะครับหลวงปู่ครูบาธรรมมุนีเนี่ยนะครับได้ เป็นคน ไถ่ชีวิตช้างนะครับมาจากสถานที่ต่างๆยกตัวอย่างเช่นช้างที่เคยลากซุงลากไม้ช้างที่เคยไปแสดงโชว์ช้างที่เดินหาบเร่ขายอ้อยขายกล้วยอยู่ ตามถนนร้อนๆนะครับหลวงปู่ก็ ไถ่ชีวิตมาแต่ละเชือกเนี่ยแต่ละสถานที่ นะครับ เพื่อ มาดูแลและมาเลี้ยงนะครับไว้ นะครับแต่เดิมเรามีช้างนะครับสิบสี่เชือก นะครับ บางเชือกก็ได้ แก่นะครับแล้วก็เสียชีวิตไปตามสังขาร นะครับแล้วก็อีกสี่เชือกนะครับอย่างที่คนทุกคนเคยทราบและติดตามข่าวมาก่อนหน้านี้ว่า โดนวางยานะครับโดนกลั่นแกล้งสารพัด นะครับเพื่อที่จะ ทำให้เรานะ่ะมีมลทินนะครับ <coughs> ก็ต่อสู้กันมา ได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ หลักๆแล้วช้างที่นี่ก็นำมาเลี้ยงไว้นะครับโดย ไม่ให้พวกเขาเนี่ยต้องทำงานหนัก นะครับหลีกเลี่ยงการใช้แรงงานช้าง เลี้ยงช้างเพื่อตอบแทนพระคุณของช้างนะครับซึ่งช้างเนี่ยอดีตการเคย นะครับรบราฆ่าฟันนะครับและก็ช้างเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของประเทศไทย นะครับ เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองนะครับสถานที่แห่งนี้ที่ผมนะครับได้ถ่ายทำอยู่ก็ ชื่อว่าศูนย์อนุรักษ์ช้างช้างทองคำจังหวัดมหาสารคาม นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลนาข่า อำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม ท่านใดที่จะ เข้าชมนะครับให้ติดต่อ ล่วงหน้านะครับ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด เก้า สี่ ห้า สอง ห้า สอง นะครับ ตอนนี้มีช้างนะครับอยู่ที่นี่ก็ ห้าเชือกนะครับเป็น เชือกนะครับเป็นพัง เป็นอ่าพัง พังนี้ก็คือเพศเมียนะครับ ช้างพังหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ช้างพลายสามตัวช้างสีดอเนี่ยเพศผู้นะครับน้องสงกรานต์นะครับ หนึ่งตัวนะครับ ก็สามารถมาเยี่ยมเยียนกันได้นะครับติดต่อผู้จัดการหนึ่งก่อนที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง แปด เก้า สี่ ห้า สอง ห้า สอง นะครับ ศูนย์ หก สอง แปด เก้า สี่ ห้า สอง ห้า สอง ท่านใดอยากจะทำบุญ นะครับช่วยเหลืออาหารช้างนะครับ หนึ่งรถ หกล้อยาวนะครับราคา แปดพันห้าร้อย บาทก็ติดต่อผู้จัดการหนึ่งหรือท่านธนบดีพรหมสุขได้นะครับ ก็ได้ทำบุญช่วยช้างไม่ว่าจะเป็นวันเกิดนะครับ วันสำคัญของครอบครัวนะครับทำบุญ กิจการจะได้รุ่งเรืองใหญ่ๆโตๆเหมือนช้างนะครับ นะครับ เอาให้น้องกินบ้าง นะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับอากาศร้อนมากนะครับยังไง ฝาก เอฟ ซี นะครับดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะครับขอบพระคุณพี่จิมมี่นะครับขอบพระคุณพี่ชนตินาถนะครับขอบพี่ขอบพระคุณพี่ อ่า อ่าหลายๆท่านนะครับที่ ช่วยฝากซื้อกล้วยนะครับ <coughs> ให้กับช้างให้กับแม่คำแพงนะครับ ขอบพระคุณพี่จารวีนะครับที่ช่วยเหลือ ทุกๆอย่างนะครับ ขอบพระคุณทางคุณแม่ดินคุณแม่รัตนะครับ เอฟ ซี พ่อไผ่เอกชันชัยทุกๆท่านนะครับ พี่จิราพรนะครับคุณแม่ ของผู้จัดการหนึ่งนะครับคุณแม่อุไรรัตน์นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ยังไม่ได้กล่าวชื่อนะเอ่ยชื่อนะครับ สวัสดีครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่อง White Elephant นะครับ Golden Elephant นะครับ ช่องของควานเบนซ์เด็กเลี้ยงช้าง คนเลี้ยงช้างนะครับ แล้วก็ช่องอาของยูทูบเบอร์ทุกๆท่านนะครับ ที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวของพ่อพลายเอกชัยออกไปนะครับท่านใดที่จะอยากสั่งซื้อกาแฟนะครับ กาแฟนะครับ สายพันธุ์อาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รายได้ทั้งหมดเรานำมาช่วยเหลือ เป็นค่ายาช้างค่าอาหารช้างติดต่อได้ที่น้องชมพู่นะครับ ตอนนี้มีเซ็ตโปรโมชั่นเหลือนะครับ ก็คือเป็นกาแฟนะครับ พร้อมทานนะครับ อ่า เป็นกาแฟนะครับ พร้อมกับอุปกรณ์ดริปไฟฟ้านะครับ อ่า ทุกท่านก็นำผงกาแฟใส่ที่อุปกรณ์รอประมาณ สองถึงสาม นาทีก็จะได้กาแฟสดนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ อ่ะ ขอลาไปก่อนนะครับ กับคลิปนี้นะครับ และบรรยากาศสวยๆงามๆนะครับ นี่ครับ